พี่น้องเอ้ย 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 เกือบเที่ยงคืนแล้วยังสดใสกันอยู่เลยนะคะก็ขอทักทายพี่น้องเอเดี๋ยวก่อนต้องใช้ iPad ด้วยไหมคะ อ๋อไม่ต้องนะคะเก็บก่อนนะคะดังนั้นเก็บใส่กระเป๋านะคะ ขอทักทายพี่น้องคปทนะคะพี่น้องสปปสแล้วก็พี่น้องกองทัพธรรมทุกคนนะคะ ที่ยืนหยัดนะคะต่อสู้กันมาตลอดเมื่อกี้นี้บอกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองวันแล้วใช่ไหมคะ สิ่งหนึ่งอย่างที่บอกเรามีพี่น้องนะคะที่มาอยู่ณเวทีแห่งนี้แล้วก็ขอทักทายไปยังพี่น้องนะคะที่อยู่ทางบ้านนะคะที่อยู่หน้าจอทีวีที่มาไม่ได้นะคะทั้งในประเทศและต่างประเทศวันนี้คุณเสน่ห์ก็พูดถึงเรื่องรัฐวิสาหกิจแล้วแต่สิ่งหนึ่งอยากจะพูดณเวทีตรงนี้ วันนี้ มีคนหลายคนที่พูดกันว่า ออกมาอีกแล้วพวกเนี้ยทำความเดือดร้อนให้กับ คนใช้รถท้ายถนน ออกมาอีกแล้วทำให้รถติด ออกมาอีกแล้วทำให้วุ่นวายแต่เราถามกลับไปดังๆกับคนเหล่านั้นว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเราทำเพื่อตัวเราเองไหมใช่ไหม ไม่ใช่เราทำเพื่อใคร เพื่อส่วนรวมเพื่อประเทศชาติเพื่อประชาชนถ้าเราไม่ทำแล้วใครจะทำ เพราะพวกเรานี่มันหัวใจมันใหญ่กว่ากำปั้นใช่ไม่ใช่ หากเราไม่ทำแล้วใครจะทำคนที่บอกอย่างนี้คนที่พูดเหล่านี้คุณลองคิดดูซิว่าถ้าพวกเราเนี่ยที่เสียสละเนี่ยไม่ออกมา ป่านนี้ประเทศชาติบ้านเมืองมันจะวิบัติไปถึงไหนแล้วนะคะเพราะฉะนั้น ก่อนที่คุณจะว่าว่าเราเนี่ยออกมาทำไมคุณกลับไปดูและดูซิว่าสิ่งที่เวทีนี้พูดมาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองวันมีอะไรบ้างที่ไม่จริงใช่ไม่ใช่ สิ่งที่เราพูดมามันเป็นเรื่องจริงทุกอย่างใช่ไหม แล้วหากเราพูด แล้วรัฐบาลคนที่มีอำนาจอยู่ทำใช้กฎหมายใช้ความยุติธรรมนำสิ่งต่างๆเหล่านั้นมาบังคับใช้เราจะมาทำไมใช่ไหม เราไปนอนบ้านไม่ดีกว่าเหรอใช่เปล่าเราจะมาทำไม แดดก็ร้อนฝนก็ตกแต่ที่เราอยู่เพราะเราต้องการรักษาชาติรักษาบ้านรักษาเมืองใช่ไหมคะ อีกเรื่องหนึ่ง เรื่องเกาะกูด จะไม่พูดรายละเอียดแต่มีบางคนบอกว่า จะไปยุ่งอะไรกับเกาะกูดมันเป็นหน้าที่ของรัฐบาลถ้าปล่อยรัฐบาลไปเป็นไงเกาะกูด ไม่เหลืออะไรแล้ว อยากจะฝากไปถึงคนที่คิดว่าเฮ้ยมันไม่ใช่หน้าที่ของพวกคุณที่จะต้องมายุ่งเรื่องเกาะกูดไม่ใช่หน้าที่ของพวกคุณที่จะมาพูดแล้วก็คัดค้านเป็นหน้าที่ของรัฐบาลคนเหล่านี้กลับไปดูประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาบรรพบุรุษของเราไม่ใช่ว่าไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายถ้าหากว่าอะไรที่จะทำให้เสียแผ่นดินเสียชาติเสียบ้านเสียเมืองเขารวมตัวกันออกมาใช่ไหม ไม่อย่างนั้นจะมีวีรสตรีไทยวีรสตรีบุรุษได้อย่างไรเพราะฉะนั้นคนพูดหากเป็นผู้หญิงเขาไม่ได้เรียกผู้หญิงใช่ไหม หากเป็นผู้ชายก็ไม่ใช่เป็นลูกผู้ชายใช่ไหม แต่จะเรียกว่าอะไรแล้วแต่ทุกท่านจะบัญญัติว่าจะเรียกคนเหล่านี้ที่บอกว่าไม่ควรออกมายุ่งอย่างไรนะคะ ต่อด้วยเรื่องการแปรรูปรัฐวิสาหกิจ วันหนึ่งบอกว่ารัฐวิสาหกิจไม่ควรจะมีอยู่เพราะ เปลืองใช้งบประมาณประเทศชาติ ไปขายให้หมดเลยเอาไปให้เอกชนทำซะมันจะได้บริการดีประชาชนจะได้ใช้ถูกวันนี้เป็นไงถูกไหมน้ำมันแปรปตทถูกไหม ไม่ถูกเป็นไงควบรวมทูกับดีแท็กเป็นไง ไม่ได้เรื่องใช่ไหม อะไรอีกค่าทางด่วนก็ขึ้นเอาขึ้นเอาใช่เปล่า สิ่งต่างๆเหล่านี้ พอ ขายให้ไปในราคาถูกๆให้เอกชนไปทำวันดีคืนดีบอกเอ้ย วันนี้มีนโยบายงอกมาอีกแล้วเดี๋ยวจะซื้อรัฐวิสาหกิจกลับคืนมาเอาไปให้ใครทำ เอกชนบริหารเออมันเอาหัวอะไรคิด หัวคนหรือหัวอะไร หัวแม่อะไร นั่นแหละเพราะฉะนั้นคิดมาแต่ละอย่างคิดมาเพื่ออะไร ด้วยเวลาสั้นๆวันนี้นะคะจะเล่านิทานเรื่องหนึ่ง ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อเช้าเปิด Facebook ขึ้นมามันมีนิทานเรื่องนี้ขึ้นมาเขาเรื่องเรียกว่าเรื่องพระเจ้าสร้างโลก ขออนุญาตอ่านหน่อยนะคะเดี๋ยวมันจะไม่ทันสมัยจาก iPad ขออนุญาตเป็น iPhone นะคะ <laughs> เขาบอกว่า พระเจ้าเขา การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วพระเจ้าท่านสร้างโลกนะคะก่อนท่านจะสร้างโลกเนี่ยท่านสร้างมหาสมุทรเจ็ดมหาสมุทรก่อนหลังจากนั้นท่านก็ไปตาม แผ่นดินสร้างประเทศต่างๆ พระเจ้าท่านมีอะไรนะคะมีถุงใบหนึ่งนะคะเหมือนกับไอ้นี่เลยนะคะเหมือนกับที่เราจะแจกซานตาคลอสเลยนะคะเอาใส่ของวิเศษ ของวิเศษนี่มันมีสองอย่างนะอย่างดีกับอย่างเลวนะคะพระเจ้าก็เอาของใส่ถุงพระเจ้าก็ มีหลักการว่าประเทศหนึ่งจะต้องได้ทั้งของดีแล้วก็ของเลวไปเพื่อจะได้ balance กันนะคะ เพราะถ้าเอาเอาดีไปอย่างเดียวประเทศนี้ดีไปอย่างเดียวไม่ได้เดี๋ยวมันจะเลินลุดหน้าที่อื่นถ้าจะประเทศนี้เอาเลวไปอย่างเดียวก็ไม่ได้เดี๋ยวก็จะแย่เพราะฉะนั้นแต่ละประเทศก็จะได้ดีและเลวคละเคล้ากันไป พระเจ้าก็สร้างก่อนสร้างไปที่สหรัฐอเมริกานะคะพระเจ้าท่านก็ประทานเทือกเขาล็อกกี้กับน้ำตกในแองการาวางไว้ให้สหรัฐอเมริกาแล้วพระเจ้าก็หยิบเอาทะเลทรายนะคะอาริโซนากับพายุทอร์นาโดวางไว้ด้วยเพราะฉะนั้นจะเห็นว่า ปัจจุบันสหรัฐก็จะมีพายุทอร์นาโดนะคะนู่นนี่ไปนะคะจากนั้นพระเจ้าก็ไปที่แคนาดาพระเจ้าก็ ไปอ่ะไปที่อ่าอ่าบราซิลก่อนท่านก็วางป่าอเมซอนไว้ให้นะคะแล้วก็อีกข้างหนึ่งท่านก็วางไข้ป่าไว้ จากนั้นท่านก็ไปคู่อ่าท่านก็ไปที่แคนาดาเอาขั้วแม่เหล็กโลกวางไว้แต่ก็เอาความหนาวเย็นวางไว้ด้วย จากนั้นท่านไปที่เทือกเขา หิมาลัยนะคะ เอานะคะเอาเทือกเขาหิมาลัยวางไว้ให้ทิเบตกับเนปาลเพื่อเป็นปราการกั้นนะคะไม่ให้ศัตรูเข้ามาทำร้าย แต่ท่านก็เอาของไม่ดีก็คือเอาความเบาบางของอากาศและก็ความแห้งแล้งไว้ด้วยนะคะ จะเห็นว่าทุกประเทศจะได้ของดีและไม่ดีคละเคล้ากันไปนะคะ ปรากฏว่าท่านก็คิดว่าหมดแล้วอ้าวพระเจ้ามองดูอ้าวตายจริง ยังมีแผ่นดินอีกแผ่นดินหนึ่งนี่มันเป็นด้ามขวานเล็กๆอยู่อ้าวเราต้องเอาไปให้แล้วว่าจะสร้างโลกเดี๋ยวดูนะว่าพระเจ้าจะให้อะไร ปรากฏว่าพระเจ้าก็มาเลยเอาเอา ถุงวิเศษสะพายมานะคะแล้วก็ ข้ามนะคะมาจากแหลมอินโดจีน ข้ามเทือกเขาหิมาลัยทีนี้เทือกเขาหิมาลัยเป็นไงสูงใช่ไหมสูงแล้วก็ชันใช่ไหมปรากฏว่าพระเจ้าไม่ทันระวัง เทือกเขาหิมาลัยก็ไปเกี่ยวก้นถุงวิเศษขาด อ่ะพระเจ้าก็พยายามหอบเดี๋ยวจะไปไม่ถึง แผ่นดินที่มีขวานทองคือประเทศไทยใช่ไหมอ่าพระเจ้าก็หอบมาปรากฏพอมาถึงประเทศไทยเท่านั้นแหละของวิเศษที่อยู่ฝั่งซ้ายที่เป็นของดีมันร่วงหมดเลยอ่ะมีอะไรความอุดมสมบูรณ์นะคะศิลปะวัฒนธรรมมีความดีงามมีดอกไม้ที่สวยมีอาหารอร่อยมีทุกอย่างที่อุดมสมบูรณ์เอาละสิทีนี้ทำไงล่ะ อีกอันหนึ่งปรากฏพระเจ้าไปดูหมดแล้ว เอ๊ะเราจะทำไงล่ะ สิ่งต่างๆก็เอาไปหมดแล้วจะเอาจะเอาแผ่นดินไหว กับ ก็ไม่ได้ญี่ปุ่นเอาไปแล้วนะแผ่นดินไหวเอาไปแล้วจะเอา สิ่งต่างๆไม่ได้แล้ว พระเจ้าก็คิดว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยประเทศไทยเนี่ยมันจะเจริญอย่างเดียวเลยเพราะอุดมสมบูรณ์เดี๋ยวประเทศอื่นๆจะไปร้องเรียน ว่าแล้วพระเจ้าก็ คิดได้เฮ้ย ข้านึกออกแล้วเดี๋ยวข้าให้นักการเมืองไทยไป เป็นไงนักการเมืองที่พระเจ้าเสกมาวันนี้เป็นไงบ้างที่ให้มาเป็นไง พระเจ้าช่างคิดจริงๆนะคะเอานักการเมืองมาให้ประเทศไทย เพราะฉะนั้นนักการเมืองคนไหนที่เป็นนักการเมืองดีที่พระเจ้าไม่ได้เสกแล้วก็ประทานมาเราก็สนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมแต่นักการเมืองที่พระเจ้าเสกมา ต้องทำไงเนี่ยกลับไปได้แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้น นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าวันนี้ที่เราต้องอยู่ตรงนี้บ้านเมืองเราอยู่ตรงนี้เพราะใคร เพราะนักการเมืองที่พระเจ้าเสกมา เรามีหน้าที่ต้องไล่นักการเมืองที่พระเจ้าเสกมาให้มันกลับไป นะคะ พี่น้องเอ้ย พร้อมไหม พร้อมที่จะไล่ไปด้วยกันใช่ไหม พระเจ้าเอ้ยเอามันกลับไปเถอะเราไม่ต้องการแล้วแผ่นดินนี้ประเทศไทยนี้เราต้องการนักการเมืองดีๆเท่านั้น ขอบคุณมากค่ะ